15:15 น.เป็นเวลาที่ผมต้องตายซ้ำๆแบบนี้ทุกวัน แต่ถ้าเรากลับไปแก้ไขอดีตได้ล่ะ มันจะเป็นยังไง
คนไข้เสียชีวิตเวลา 15:15 น.
สวัสดีครับ ช่วยทำเรื่องเบิกเงินสดหน่อยครับ10 ล้านครับ อ๋อจะเอาไปซื้อที่ดินนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
หยุดนะ ส่งของมีค่ามาให้หมด ถ้าไม่อยากเจ็บตัว
ส่งให้ก็โง่ละ
ปล่อยนู่น
เอามาด้วย
เออ ฮัลโหลสวัสดีค่ะรถโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ช่วยมารับคนเจ็บหน่อยค่ะ ได้ค่ะ
คำเพาส์ไม่เจอ CPR ด่วน คนไข้เสียชีวิตเวลา 15:15 น.
แสดงว่า วันนี้เราต้องเจอโจรดักปล้น ถ้าอย่างนั้น เราต้องยอมให้มันปล้น
หยุดนะ ส่งของมีค่ามาให้หมด ถ้าไม่อยากเจ็บตัว
ได้ครับ เอาไปเลย
ถ้าแกรอดไปได้ แกก็แจ้งตำรวจมาจับฉันอยู่ดี
คนไข้เสียชีวิตเวลา 15:15 น.
ไม่สำเร็จงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น วันนี้เราต้องไม่เอาของมีค่าติดตัวไปด้วย สวัสดีครับ เรื่องซื้อที่ดินผมขอเลื่อนไปก่อนนะครับ
หยุดลงส่งของมีค่ามาให้หมด ถ้าไม่อยากเจ็บตัว
ผมไม่มีของมีค่าอะไรมาเลยครับ ดูสิไม่มีมาเลย
ไม่มีอะไรอย่างนั้นเหรอ โทษฐานที่ทำให้ฉันเสียเวลา
ไม่สำเร็จงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น วันนี้เราจะไม่ออกไปไหน แกเข้ามาในบ้านฉันได้ไงอะ
หยุดนะ ส่งของมีค่ามาให้หมด ถ้าไม่อยากเจ็บตัว
ฉันยอมนะ อย่าทำอะไรฉันเลยนะ อยากได้อะไรอะเอาไปให้หมดเลย
ถ้าอย่างนั้น แกก็พาฉันไปเอาของมีค่าสิ
คนไข้เสียชีวิตเวลา 15:15 น.
ทำไมเราลองทุกทางแล้วแต่เปลี่ยนอะไรไม่ได้เลย หรือว่าเราจะลอง
พอสักทีเถอะครับ
นี่ คุณหมอเห็นผมด้วยเหรอครับ
คุณเปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอกครับ ทุกอย่างมันถูกลิขิตไปแล้ว
คุณไม่ได้วนเวียนตายแบบผม คุณก็พูดได้สิ
คุณรู้ได้ไงครับ หมอติดอยู่ในวังวนเวลากับคุณมาแล้ว 1,982 ครั้ง หมอว่าคุณควรหยุด และยอมรับความจริง
นี่ คุณหมอเห็นทุกอย่างมาตลอดเลยเหรอครับ คุณหมอเป็นใครกันแน่อะ